สวัสดียามเช้าค่ะ เพื่อนๆนะคะ ดูต้อมยังไม่เก็บอะไรเลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อันนี้ก็คือ ผักผลไม้เศษผักผลไม้นะคะ สวัสดีวันจันทร์นะ ต้องเอาขาตั้งกล้องมาเยอะเลย <laughs> ไม่รู้จะเลือกใช้อันไหน เมื่อวานลืมเอาขาตั้งกล้องไปนะคะ เมื่อวานต้องไปขายของนะ ไม่นึกนึกยังไงต้องอยากถ่ายเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าปง <laughs> ช่างมันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเกิดเหตุการณ์แบบ รถยางแตกนะคะ เนื่องจากเราไปเราไปแวะที่ร้านเนาะไปเปิดเอาเครื่องทำความร้อนให้กับต้อมเนาะ แล้วก็พอเลี้ยวรถออกมาเนี่ย ปรากฏว่า สามีก็ไปกินเอาฟุตบาท มันก็เลยแตก แต่จริงๆมันไม่น่าจะแตกง่ายหรอกนะ ในความรู้สึกต้อมแต่มันเป็นยางรถที่แบบ อาจจะเป็นมือสองนะคะส่วนมากสามีเขาซื้อมือสองมามาเปลี่ยนนะ มือหนึ่งเนี่ยแพงนะยางรถยนต์นะคะ อันนี้มันเป็นยางที่ใช้สำหรับ หน้าหนาวค่ะนะหน้าหนาวก็คือเป็น ล้อสำหรับหิมะนะ ก็ก็เลยอารมณ์เสีย สามีนะอารมณ์เสียเราอะช่างมัน เลยไม่นึกยังไงโอ้ปงค่ะนะมันเป็นเรื่องของการ คือถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องทำใจไม่ได้หรอกต้องจะต้อง โวยวายแล้วอะกิ๊กการ์ดแล้วก็คือแบบอารมณ์เสียแล้วอะแต่ต้องรู้สึกว่าตั้งแต่นั่งสมาธิมามันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยได้เยอะ มัน ควบคุมตัวเราได้เยอะเลยนะรู้สตินะต้อมก็เลยรู้สึกว่าเออช่างมันไม่เป็นไรนะคะก็เลยนึกอยากตั้งกล้องค่ะเมื่อวานแต่พอมาหาไม้ตั้งกล้องที่จริงไม้ตั้งกล้องต้อมเยอะนะซื้อมาไม่รู้จะอะไรไปดูจากที่เขารีวิวตอนที่ทำ YouTube อะคู่มือการทำ YouTube กล้องเกิ้งอะไรเนี่ยไปซื้อมาเยอะค่ะแต่ว่าใช้ได้มั่งใช้ได้มั่งนะ ตอนนี้มีอยู่สามตัวนะคะ ซึ่งก็ใช้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่จะมีตัวเนี้ยที่ตั้งอยู่ถูกใจนะคะ นะ มันก็เลยต้องไม่ได้เอาไปเมื่อวานก็เอากล่องพิงแล้วมันก็ล้มเอากล่องพิงแล้วก็ล้มก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะก็แต่เดี๋ยวเอาเหตุการณ์ที่ว่าตอนที่เรานั่งอยู่มืดๆรอสามีมาเอารถเนี่ยซึ่งก็ห่างพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ไม่ไกลมากนะเขาก็เดินกลับนะคะ พอมันพอรู้ว่าแตกเราก็ลงนะ พอรู้ว่าแตกเราก็ลงแล้วก็ ค่อยๆขับไปจอดนะคะแล้วสามีเนี่ยต้องสามีของต้อมเนี่ยเขาก็เดินกลับมาเอารถที่รักเอารถที่บ้านนะคะ เอารถของเขาเนี่ยไปถ่ายเอารถต้อมนะก็เลยไปขายได้แต่ไปช้าหน่อยนะคะเพื่อนก็ กางกินที่เราไปเลย <laughs> เพราะเขาคิดว่าเราไม่ไปแล้วก็เขาลงของหมดแล้วก็คือมันย้ายลำบากนะอันนี้ก็เข้าใจนะพอดี คนขายผลไม้ก็ไม่มาเราก็เลยได้ที่ตรงนั้นพอดีได้ที่ตรงข้ามของเราค่ะก็ถือว่าโชคดีนะต้องก็เลยเออมันกว้างดีก็เลยนึกอยากถ่ายนะแต่พอถ่ายไปก็ล้มลืมขาตั้งปกติขาตั้งจะไปกับต้อมทุกที่นะแต่ต้อมเนี่ยชอบเปลี่ยนกระเป๋านะคะชอบเปลี่ยนกระเป๋าต้อมว่าเป้เนี่ยดีที่สุดเลยนะ สำหรับเราคือเป้มันเหมาะมากอะบางที ต้อมอาจจะเป็นวัยเราอะเสื้อผ้าเราก็แบบ ถ้าอะไรที่ใส่ยากถึงจะสวยอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่อยากใส่เป็นเหมือนกันไหม อยากใส่อะไรที่มันสบายๆนะนะคะ นี่ เมื่อวานนะคะก็ ขายได้ดีค่ะนะขายหมดเลยเหลือปอเปี๊ยะอยู่ประมาณสิบกว่าชิ้นได้นะ กุ้งเนี่ยเหลือแค่ชิ้นเดียวปอเปี๊ยะเนื้อเนี่ยต้องมา คือต้องทอดทีหลังด้วยถ้าต้องทอดไว้ก่อนเนี่ยจะขายได้หมด ของต้อมน่าจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยกะนะแล้วก็พอเวลามันผ่านไปเอาลูกค้าไม่ทันเนี่ยเสียดายนะคะแต่ก็มีลูกค้ามาซื้อสุดท้ายก็เหลืออยู่ประมาณสิบ สิบกว่าชิ้นแล้วเราก็เอามากิน คือเป็นอาหารกลางวันไปเลยเพราะว่าต้อมไม่ได้ คือต้อมไม่ได้ทำอาหาร ตอนเที่ยงแล้วเราไม่ได้กินปอเปี๊ยะเนี่ยนานแล้วนะคะลูกๆก็กินได้ กับผักอะไรแบบนี้ทุกคนก็เลย ลงความเห็นว่ากินปอเปี๊ยะนี่แหละ <laughs> ก็เลยไม่ได้เสียนะคะอีกสี่ชิ้นลูกชายก็เอากลับไปกินที่อพาร์ตเมนต์เขาเพราะว่านานๆเรากินทีมันก็ไม่เบื่อ นานนี่ไม่ใช่นานเดือนหนึ่งสองเดือนนะ เป็นระยะเป็นหกเจ็ดเดือน <laughs> ที่เพิ่งกลับมากินคือขายอะไรมันก็เบื่อไม่อยากกินแต่เมื่อวานโอเคก็ได้อันนี้มากินนะคะแล้วก็ นะ แล้วก็มีตอนเช้าๆเนี่ยมันมีลูกค้ามาจะเป็นลูกค้าประจำต้อมประมาณสักคน มี เมอร์เซียคนหนึ่งแล้วก็ เอมีอีกคนหนึ่งนะเป็นลูกค้านานแล้วนะนานแล้วเป็นมาดามนะเป็น คนชราพูดง่ายๆมาดามคนนี้นะน่าจะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าแล้วแกนะแกก็ชอบต้อมแล้วต้อมก็จำไม่ได้หรอกแกก็โอ้สวัสดีปีใหม่นะอะไรเงี้ยแล้วแกก็แบบเหลือแต่ตาค่ะเพราะว่ามันหนาวมากนะแล้วแกก็ปิดหมด แกก็มาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เรากลับนะมีคนมาขาย ต้อมว่าแกจำเวลาผิด เขาบอกว่าต้องกลับไปเดือนจริงๆต้องกลับไปแค่สามอาทิตย์ไป ไปที่ยโสธรแล้วก็ไปที่อินโดนีเซียเนาะไปที่บาหลีนะคะแล้วก็กลับมาตั้งนานแล้วอะแล้วต้อมก็มาขายระยะหนึ่งมีวันที่ยี่สิบสี่ธันวาเนี่ยต้อมไม่ได้ไปขาย แต่อธิบายไงเขาก็ยังจำช่วงนั้นที่เรากลับเมืองไทยว่ามีคนมาขายนะอะไรแบบเนี้ย เขาทำเหมือนเธอเลยทุกอย่างมีแนมมีอะไรแนมก็คือปอเปี๊ยะค่ะเขาเรียกแนมเนาะที่นั่นแต่ต้องใส่ชื่อปอเปี๊ยะเลยนะนะคะก็อย่างที่เราให้ฟังว่าทำไมถึงใส่เนาะ มันมีคนมากวนนะคะก็เลยต้องใส่เป็นปอเปี๊ยะชื่อไทยเลยจะได้ไม่ต้องมากวนอีกต่อไปนะก็ เขาก็เล่าว่าเขาทำแหนมเหมือนเธอนะทำข้าวผัดอะไรเหมือนเธอฉันซื้อไปกินนะ เขาทำหน้าแบบกินไม่ได้มันไม่เหมือนของเธออะไรเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเอา เราก็ดีใจนะคะที่ลูกค้าชอบอาหารเราเนาะเขาก็มาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็เล่าเรื่องอะไรนะ ซามูซ่า นะคะเขาบอกตัวเล็กมากเลยอะ ตัวเล็กมากนะคะซามูซ่านะคะที่นี่เขาเรียกซามูซ่าเนาะ เป็นสระอูนะคะ อาจจะบางคนอาจจะเออทำไมเราเรียกไม่เหมือนเมืองไทย มันสลับภาษาฝรั่งเศสกับบางทีภาษาอังกฤษด้วย เราก็อาจจะมูเป็นโมอะไรแบบนี้ต้องขอโทษด้วย เขาก็บอกตัวเล็กมากเลย กินแล้วไม่มันไม่เหมือนของเธอเลย อ่าเขาก็คือชมเราอีกแหละ ก็คงจะ <laughs> ก็คงจะชอบใจร้านเรานะคะ ก็ต้องก็รู้สึกดีใจนะ นะนี่ต้องก็ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้โกกอะไรของต้อมนะ ปกติต้อมจะโกกอ่ะเห็นหงอกพอดีค่ะทำกล้องเนี่ยเห็นหงอกพอดีเนี่ย ปกติแล้วต้อมจะเป็นคนโกกเอง โกกแค่ปลายผม เห็นไหมน้ำมันที่ต้อมแนะนำใช้ได้ผลจริงๆค่ะ ดูผมต้อมแล้วนะ ตอนเช้าไม่เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ก่อน ตอนเช้าจะแบบ แบบเป็นเพิงเลยอะพูดง่ายๆ ตั้งแต่ใส่น้ำมันที่กลับมาจากบาหลีอะผมดีขึ้นแบบ จนต้องจนพรุ่งนี้ต้องนัดช่างค่ะ ไปทำสีได้แล้ว เพราะว่าผมมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วอะเรียกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเพราะจริงๆเราจริงๆแล้วต้อมเนี่ยตระกูลหงอก ตระกูลก็คือ หงอกเร็วนะคะต้อมก็หงอกมานานแล้วแหละแต่ว่าก็ ค่อยๆยอมเอาแล้วต่อจากนั้นต้องไปกัดผมด้วยใช่ไหมมันก็เลยแบบเสียนะก็ไม่ได้เสียมากนะคะแต่พอกลับเมืองไทยแล้วที่เล่าให้ฟังค่ะพอไปโดนไดช่างทำผมไปเลย แล้วเขารีดซะจนแบบ แบบ แบบหน้าเรียบไปหมดเลยแล้วรีดแบบร้อนแบบควันขึ้นเต็มเลยแล้วเราก็คิดอยู่แล้วแหละแต่ก็ด้วยความที่เราแบบไม่ค่อยกล้าบอกอะ เราจริงๆเราบอกเขาก็ได้นะแต่แต่เขาก็คือรีดอะส่วนมากคนไทยก็จะไดเราก็รีดใช่ไหมคะเรา เราก็เลยโอเค พอมาสระผมมันก็คืนตัวแล้วมันก็เป็นเพิงเลยค่ะเนี้ยเสีย ไปโดนไปบาหลีมาก็เลยคิดว่าก็อย่างที่คิดแล้ว เนาะได้น้ำมันของบาหลีเพราะเราคิดว่าคน คนคนอินโดนีเซียเนี่ยเขาศาสนาเขาก็จะเป็นทาง ฮินดูอยู่แล้วนะต้อมก็คิดว่าเออคนฮินดูเขาดูอย่างอินเดียเขาดูแลผมเขาดีนะผมคิ้วอะไรเขาดกดำเนาะต้อมก็เลยลองซื้อน้ำมันมาใช้ดูที่บอกอะใช้ดีจริงๆค่ะตอนนี้ยังเหลืออีกครึ่งกระปุกนะ ต้อมก็ เนี่ยสามีก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เปล่าแต่เขาก็ไม่ค่อยย้อมผมไงเขาอยากจะปล่อยให้มันหงอกด้วยซ้ำแต่เขาก็คือได้ย้อมแล้วอะเขาก็ติดใจเหมือนกันในการย้อมผมเขาย้อมของเขาเอง ย้อมของเขาเองนะก็เลยไปเรื่องอ่ะ ย้อมผมไปนะอ่ะเล่าเรื่องมาดามนี่ก็เลยไปเรื่อง <laughs> เห็นผมตัวเองขาวเขาเข้าเรื่องผมขาวอีก <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็เล่าให้ฟังเนาะก็ แล้วพอพอต้องว่างๆอ่ะประมาณสักเก้าโมงสิบโมงไม่ค่อยมีคนเลยนะร้านอื่นเขาขายได้ทยอยทยอยทยอยแล้วร้านเราไปอยู่ตรงข้ามร้านโฟมัสพอดีร้านชีสพอดีเขาขายได้มีแถวเป็น <laughs> เรียงอย่างเงี้ยของเรานั่งโอ๊ยไม่ไม่ไม่ได้ขายแล้ว คือคนยังไม่มานะพูดง่ายๆก็เลยตั้งกล้องแล้วก็ตั้งไว้ในกล่องแล้วมันก็ล้มอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยวจะตัดมานิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่ขายของด้วยซ้ำพอถึงช่วงที่ขายของก็คือประมาณสัก สิบเอ็ดโมงขึ้นไปค่ะต้องขายเสร็จประมาณสัก อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะคือหมดแล้วแค่ชั่วโมงเดียวเองเอาลูกค้าไม่ทัน เอาลูกค้าไม่ทันอ่ะต้อมแล้วต้อมกะด้วยจริงๆคิดว่าไม่น่าจะมีคนแล้วมันลมด้วยค่ะมันลมแล้วมันหนาวนะแต่ปรากฏว่าคนมาค่ะคนเริ่มกลับมาจาก holiday ลูกค้าประจำต้อมเนี่ยเขากลับมาไป holiday มาหน้าอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วเพราะพวกนี้หายไปหมดละตอนช่วง holiday ไม่มีใครเลยแล้วเราก็ขาจรส่วนมากเขาก็ไม่ ต้องว่าเขาไม่ค่อยสนใจอาหารเราเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่มีเมนูค่ะอันนี้ต้อมคิดของต้อมเองนะเพราะขาจรส่วนมากเขาก็มาจากเมืองอื่นๆมาจากมักเซมั่งมาจากปารีสมั่งแล้วส่วนมากอย่างที่บอกเนาะมาจากลียงมั่งส่วนมากที่เขามาเขาจะขึ้นบนภูเขาค่ะ เขาไปเล่นสกีกันไปเล่นสโนว์บอร์ดนะคะเพราะว่าแถบเขามันไม่ค่อยมี snow ใช่ไหมไม่ค่อยมีหิมะนะแถบต้อมเนี่ยมันเป็นแถบเทือกเขาแอลป์น่ะมันก็จะยาวไปถึงสวิตอะไรมันก็จะมีแบบสกีรีสอร์ทเยอะแยะไปหมดนะแถวเนี้ย มีสกีใหญ่เล็กปะปนกันไปสกีรีสอร์ทที่สามีทำงานอยู่น่ะเป็นสกีรีสอร์ทเล็กๆแต่ส่วนมากก็จะมี ลูกค้าที่มาจากลียงมั่งปารีสมั่งอะไรเงี้ย สามีต้อมเขาก็ในหน้าหนาวเนี่ยเขาก็ทำ เป็นครูสอนสโนว์บอร์ดนะคะ คุมทีมด้วยอะไรด้วยไปแข่งด้วยนะ ส่วนต้อมเนี่ยก็ตอนนี้ก็กลับ มากลับมาทำงานก็คือขายอาหารอย่างที่บอกเนาะ ก็ขายที่ร้านต้อมสรุปไปให้แล้วนะคะวิดีโอนะเราจะทำเป็นศุกร์เสาร์แล้วก็ต่อด้วยอาทิตย์ที่ตลาดนัดนะ อ่ะเล่าตลาดนัดต่อพอสิบ สิบโมง สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยของต้องหมดแล้วค่ะแล้วของทอดมาทอดตอนหลังก็เหลืออย่างที่บอกนะเหลือสิบชิ้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนั่นแหละคือต้องเอาไปทำเยอะนะเมื่อวานแล้วข้าวผัดก็ทำเยอะค่ะ ข้าวผัดทำเยอะข้าวผัดทำเยอะมากทำเยอะกว่ากำหนดนะ <laughs> เพราะมันมีข้าวเย็นด้วยนะคะก็แล้วก็มาหุงใหม่ด้วยนะคะก็เอามาผัดนะแล้วก็มี ปอเปี๊ยะสดต้อมก็ซื้อซื้อมาห้าร้อยกรัมเองนะนะคะก็ขายหมดเลยนะ ก็ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าขายได้นะอันนี้คือเล่าให้ฟังแต่อย่างที่บอกนะอารมณ์ก็จะแบบชิวๆช่างมัน <laughs> เมื่อวานรถยางแตกช่างมันนะแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่แบบมันหลายครั้งแล้วค่ะรถยางแตกครั้งแรกคือต้อมนี่แหละ แต่ต้อมเนี่ยไม่รู้นะไม่มีประสบการณ์รถยางแตกพอยางแตกปุ๊บต้องขับไปล้อข้างในมัน เละหมดเลยนะอันนั้นสามีไปขับรถไปรับ อันนั้นต้องออกไปซื้อแมคโดตั้งนานแล้วค่ะไม่ก็ก็ไม่ก็ไม่ถึง น่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือนได้นะที่ต้อมทำนะคราวนี้สามีเป็นคนทำแต่เขารู้อะพอมันแตกปุ๊บเขาเอาเข้าเลยนะเขาค่อยๆขับเพื่อไม่ให้ล้อมัน นะเพื่อไม่ให้ล้อมันเละอะพูดง่ายๆต้องขับจนล้อเหล็กข้างในมันเบี้ยวอยู่เลยนะต้อง คือเราไม่มีประสบการณ์ขับแค่ออกจากตรงนั้นน่ะเพราะว่าเราเราอะไรเรากลัวด้วยเราไปขับไปซื้อแมคโดตอนคืนค่ะ แล้วมันมีรถไล่หลังไล่หลังเรามานะนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเรา ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ล้อรถมันแตกเนี่ย ให้พยายาม คือ เอาเอา คือเหมือนกับเอารถขับจอดซะเข้าที่นะคะขับไปช้าๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นั่นแหละก็เลยเอารถไปเปลี่ยนนะคะก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเดี๋ยวต้อมจะลงวิดีโอให้ดูนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะวันจันทร์ต้อมก็จะ สามีอยู่ที่นี่ด้วยค่ะก็เลยเวลาเขาคุยโทรศัพท์เขาก็ไม่ค่อยอยากย้ายไปละ นะคะเสียงมันจะดังต้อมก็เลยปิด นะคะ ก็ เดี๋ยวต้อมจะทำปอเปี๊ยะหมูค่ะปอเปี๊ยะหมูหมดนะแล้วก็ซามูซ่าหมูต้องทำซามูซ่าหมูด้วยนะคะก็หมดมาเป็นเดือนแล้วนะแต่ตอนนี้ต้องขายอยู่ซามูซ่าไก่ เนื้อแล้วก็ผักผักเพิ่งหมดอ่ะ ซามูซ่าเนี่ยต้องอัดให้แน่นนะต้องทำเยอะๆค่ะแล้ว เอาไว้ใน ช่องแช่แข็งเนาะ นะคะเดี๋ยวจะทำ ปอเปี๊ยะหมูเลยช่วงช่วงเช้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะออกไปเดินเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่ามันหนาวอากาศมันหนาวนะหนาวมากๆเลยค่ะช่วงนี้นะแต่มันไม่มีหิมะต้องชอบหิมะมากกว่าแต่อย่างว่านะบ้านต้อมมันอยู่ตีนเขา อยู่ตรงที่พื้นราบอ่ะ จะอยากเห็นภูมิต้องขึ้นไปข้างบนปีนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะคะต้อม หมกมุ่นอยู่กับการขายอาหารเนี่ยจริง เรียกว่าใช้คำว่าหมกมุ่นเลย เพราะว่าเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะยังไม่ลงตัวแต่ตอนเนี้ย ปีนี้เริ่มคุยกับสามีว่า จะต้องลงตัวแล้วนะคะจะต้องลงตัวแล้ว คิดว่าวันเสาร์เนี่ยขายตอนแรกต้องว่าจะขายอาทิตย์หน้าด้วยซ้ำนะคะขายแน่นอนนะคะแล้วก็ ราคามัน ก็เหมือนตลาดนัดนะคะแต่ราคาแค่ของทอดเท่านั้นที่นั่นที่ ที่แบบ แพงขึ้นหน่อยเนาะอืมเมื่อวานอย่างเมื่อวานนะคะก็ ทุกคนก็เริ่มกลับมาทำงานนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวต้อมจะทำปอเปี๊ยะเนาะแล้วออกไปข้างนอกต้อมก็จะถ่ายนะคะ ตามสัญญาที่ต้อมให้ไว้กับตัวเองนะว่าปีนี้ต้อมจะหันมาทำ YouTube มากขึ้นเพราะว่าต้อมชอบที่จะทำแค่นั้นเองไม่มีเหตุผลอย่างอื่นเลยนะ นะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะตอนนี้ต้องออกไปจ่ายตลาดนะคะแล้วก็ปอเปี๊ยะ ผัดไว้นะคะ ยังไม่เสร็จนะปอเปี๊ยะนะคะผัดไว้แล้วมันยังร้อนนะตอนนี้จะออกไปจ่ายตลาดที่เนตโต้แล้วก็เลอโทเวนะคะก็มาแวะเหมือนเดิมค่ะแวะทิ้งขยะทำอะไรพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะ ส่วนมากเวลาที่อยู่ก็ปั้นเหมือนเดิมค่ะปั้นปอเปี๊ยะปั้นซามูซ่านะคะ ยิ่งตอนนี้เราขายหลายวันนะของต้องมีให้ให้ ของต้องมีค่ะอันนี้ของทอดนี่เป็นหลักเลยนะ นะคะ ที่ร้านก็ ของแบบเมนูเป็นหลักแต่ว่าของทอดเสริมเนาะ เดี๋ยวต้องไปทิ้งขยะนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกด้วยนะ นี่นะคะ มาทิ้งขยะ มาทิ้งพวกพลาสติก พวกขวดแก้วเนี่ยเขาส่วนมากเขา เอาไว้ เขาไม่เอาไว้ในหมู่บ้านนะคะ แล้วเขาในในในหมู่บ้านเนี่ยจะมีเวลาทิ้งนะคะ ที่เป็นพวกขวดแก้วเนี่ย เพื่อไม่ให้เสียงดังเนาะ ตอนนี้ต้องออกมาข้างนอกนะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ บรรยากาศรอบนอกหนาวนะคะ หนาวมาก ความหนาวลดลงตอนนี้เนี่ย ไว้เป็นที่พวกปั่นจักรยานนะ ที่นั่งกินตรงตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีนะ ถ้าเป็นหน้าฤดูร้อนนะคะ แต่ตอนนี้หนาวมาก อากาศหนาวมากเลยนะคะ ลบหนึ่งองศานะ ต้องเพิ่งดูเมื่อกี้นะคะ หนึ่งองศา หนึ่งหนึ่งลบหนึ่งเนาะ ถ้าฝนตกเนี่ยมีหิมะนะ แต่ฝนไม่ตกดูดิอากาศเป็นอย่างเงี้ยหนาวนะคะ ไปกัน บรรยากาศนะ ทั้งแห้งทั้งหนาว มาซื้อเนื้อที่นี่ค่ะ ที่เนตโต้นะ เนี่ยนะคะ ซื้อไปประมาณ เอ่อสอง เอ่อสองกิโล เกือบสามกิโลค่ะ ซื้อไปทำปอเปี๊ยะเนื้อนะ บ้านแถวนี้เป็นบ้านที่เกิดใหม่นะ เขาเพิ่งสร้างเสร็จปีนี้แหละ ไม่นานนะ ดู ตันๆยังไงไม่รู้นะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อากาศก็หนึ่งองศา ลบหนึ่งองศาค่ะตอนนี้นะ เดี๋ยวต้อมจะกลับบ้านนะคะ สวัสดีครับที่มา มา มาเลย
Appelle-moi.
เอ่อ น้องเออมาสิป้า นี่ไงมาทางนี้ลูก
สวัสดีครับ
ครับ อยากนะคะ อยากเข้าในวิดีโอด้วยนะ ต้อมก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกๆก็กลับมานะ เดี๋ยวต้อมจะทำปอเปี๊ยะต่อนะคะ วันนี้ที่ทำไมถึงออกไป ไปซื้อน้ำยาล้างจานนะ เพราะว่าของที่ล้างยังค้างอยู่นะ น้ำยามันหมดนะคะ แล้วก็เครื่องล้างไปแล้วนะคะ บางอย่างที่มันใหญ่เกินไปมันก็เข้าเครื่องไม่ได้ ลูกๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เลยเสียงดังนะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ต้อมก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวต้อมจะใส่วิดีโอที่มันเกิดเหตุการณ์แบบว่ายางแตก <laughs> หรือว่าไปเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศในตลาดไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าบรรยากาศในตลาด เนื่องจากว่าต้องไม่มีขาตั้งกล้องใช่ไหม แล้วต้องตั้งขึ้นเอง แล้วมันล้มนะคะ มันมันไม่รู้จะได้กี่นาทีเนี่ย แต่ไม่ใช่วิดีโอขายของนะคะ แต่เป็นภาพในวันนั้นนะ แล้วเราก็นึกอยากทำวิดีโอพอดี แต่ว่า ลืมเอาขาตั้งกล้องไป ปกติต้อมก็จะใส่ไว้ในเป้ประจำนะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเนาะ แล้วอาทิตย์นี้ต้อมทำของขายก็จะมีวันศุกร์เสาร์นะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนจากพฤหัสเป็นเสาร์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยวันอาทิตย์เลยนะคะ ไปตลาดนัดนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็สวัสดีแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่มือเดียว มือหนึ่งถือกล้องนะ ตอนนี้อยู่ที่ลูบานะคะ รถยางแตก คือเราไปเอาอะไรนะ เอ่อ เครื่องทำความร้อนนะคะ เป็นเครื่องเล็กๆเนาะ เพื่อเอาไปตลาดนัด เพราะว่าวันนี้มีทั้งลม มีทั้งความหนาวนะ อาจจะเป็นถึงลบสี่นะคะ ก็เลยไปเอานะคะ สามีไปเอาแล้วก็ เขาก็ ไปชนฟุตบาทพูดง่ายๆก็คือปีนฟุตบาทอะนะแต่มันก็แตกเพราะว่ายางเนี่ยก็คือส่วนมากเอ่อยางเนี่ยเป็นยางมือสองนะคะของต้อมเนี่ยเนาะ ก็นั่นแหละตอนนี้นั่งรอเขาอยู่นะก็ เขาเดินกลับบ้านนะคะก็ประมาณ ต้อมก็ไม่รู้จะประมาณเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะก็คือกลับไปเอารถคันใหญ่นะแต่ว่าเราไปไม่ถึงเวลา แล้วโทรศัพท์ของเพื่อนสนิท เรียกว่าเพื่อนสนิทแล้วกันค่ะเพื่อนที่ขายกาแฟเนาะก็เป็นเพื่อนกันจะโทรบอกเขาว่าเราไปนะอะไรแบบเนี้ยเขาจะได้บอกตำรวจที่เขาดูที่ไว้ให้เรานะคะว่าเราไปเนาะเพราะว่าข้าวผัดต้องก็ทำมาแล้วนะ แล้วก็ปอเปี๊ยะสดก็ทำมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ผัด ไม่ได้ผัดอะไรนะมาม่าค่ะมาม่าเนี่ยต้องทวงแล้ว มาจากเบลเยียม รู้สึกบริษัทที่ส่งนะคะรู้สึกจะมีปัญหาตามว่าแต่ว่า เราก็ต้องเคลมของเราให้ได้นะคะตอนนี้ก็คือ ยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าเราเพิ่ง เลยเลยมาจากปีใหม่อะพูดถึงทั้งวันเกิดทั้งอะไรด้วยทั้งวันเกิดลูกสาวทั้งวันเกิดเราอะไรแบบเนี้ยก็เพิ่งจะเลยมาเมื่อวานนี้เองเมื่อวันก่อนนี้เอง วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะต้องก็ถ่ายให้ดูนะต้องนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยรอสามีนะคะแต่ว่า ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่ามันอยู่แถวนี้เนาะก็ถ่ายให้ดูว่าเออเนี่ยชีวิตคนเราเนาะ แต่รู้สึกว่า ต้อมจะไม่ค่อยโมโหนะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะส่วนมากเนาะ ต้อมค่อนข้างที่จะโมโหต้อมมองซ้ายมองขวานะคะก็มองดูว่าเออมีคนมาไหมมีอะไรมาไหมนะก็ต้องดูดูด้วยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายเพราะตรงนี้มันจะเป็น ใกล้โรงเรียนค่ะจุดศูนย์กลางแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเขาจะเริ่มเปิดแล้วเหมือนกันเนาะ บางร้านเนี่ยก็เปิดวันอาทิตย์นะคะเขาจะปิดวันจันทร์ส่วนมากนะ สามีมายังยังไม่มานะคะเดี๋ยวเพราะว่าถ้ามาเนี่ยก็ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไง บางทีต้อมจะขอให้เขาไปก่อนนะไปส่งต้อมก่อนไปไปเอาที่อ่ะพูดง่ายๆนะเรายังไม่มีอาโบเน่นะคะก็คือซี่ที่ที่นี้เป็นของเราก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ให้อาโบเน่เราต้อง เอ่อที่เราจะจ่ายเป็นรายปีค่ะเราต้องขออำเภอเขาก่อนเนาะ นะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าสามีมายังนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดนัดแล้วนะคะ <laughs> ก็แบบ ทุลักทุลักทุเลนะวันนี้ เพราะว่ายางรถมันแตกนะ ปกติต้อมจะไม่ถ่ายนะแต่วันนี้จะถ่ายนะคะแต่จริงๆไม่มีขาตั้งกล้อง วันนี้จะถ่ายดูนะคะ จะลองถ่ายดูนะว่าจะได้กี่รูปนะ Bonjour madame. หนาว
Nie, no, to będzie.
กะจะถ่ายไม่ได้ถ่ายเลยค่ะเพื่อนๆนะต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราไปหยิบถุงแล้วถุงมันจะ มันมีลมน่ะต้องกลัวมันจะล้มก็เลยหยิบขึ้นมาแล้ว <laughs> ปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายเลยนะ แต่ให้ดูบรรยากาศวันนี้ไม่มีคนมานะคะ ที่ต้อมเนี่ยเป็นที่เขาคนขายผลไม้เนาะ Merci merci นะ ลมมันพัดนะคะ ต้อมก็เลยต้องเอาไอ้นี่ไปเอาเอาถุงถุงกระดาษอะออกนิดนึงเนาะเพราะที่ใส่ถุงกระดาษต้อมมันมันเต็ม มันก็จะพัดอันที่เต็มเต็มนะที่ไม่อยู่ในกล่องอะพัดลอยไปลม